ตรงนี้นะครับ อ่าเรามาเช็คตำแหน่ง GPS อ่าของอเมริกานะครับนี่ เราคลิกตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้ นะครับอ่า อ่าโอเคก็สาธิตท่านดูประมาณนี้ นะครับแค่อ่านแล้ว GPS มันก็จะหลุดเนี่ยเห็นไหมเข้าไปปุ๊บเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้ครับประมาณนี้อ่า เห็นไหมการติดตั้งตำแหน่ง เรามาดู GPS ตัว USB GPS แล้วก็ GLONASS นะครับ จะใช้สัญญาณได้สองระบบนะครับสองระบบคือสามารถใช้ทั้ง GPS และ GLONASS ได้นะครับ ดูเช็คสัญญาณดาวเทียมได้นะครับ ผมจะเปิดออกมามันเป็น USB นะครับ USB แบบนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าเข้ามาผมก็เสียบช่อง USB ตัวนี้นะครับ เสียบช่อง USB เสียบปุ๊บ เราดูสัญญาณไฟกระพริบนะครับ เช็คสัญญาณดาวเทียมนะครับ เช็คสัญญาณดาวเทียมว่าบนท้องฟ้าเป็นยังไง นะครับ แล้วเราก็มาที่ อ่าตัวนี้ แอปตัวนี้นะครับ เพื่อเช็คตำแหน่งดาวเทียมว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือสัญญาณไฟกระพริบคือเรามีสัญญาณ GPS นะครับ เห็นไหม เนี่ย ตำแหน่งต่าง ว่าเป็น GPS ของอะไรบ้างนะครับ สัญญาณระดับมันกำลังมาเห็นไหม ตรงนี้ รอนิดนึงนะครับ รอสัญญาณไฟกระพริบ เราต้องอยู่ในที่โล่งนะครับ อ่า สัญญาณดาวเทียมเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้สัญญาณเริ่มมาแล้วนะครับ นี่สัญญาณเริ่มมาแล้ว นี่เห็นไหม นี่นะครับ อืม สัญญาณเริ่มมานะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณมานิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไง เราก็สามารถดูวงโคจรได้บริเวณนี้ นะครับว่า อ่ะตรงไหนของอเมริกานะครับ GPS ของอเมริกาก็จะบอก ลักษณะ นี่ครับ เราก็ได้สัญญาณเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สัญญาณเพิ่มก็คืออ่า อ่าสัญญาณดาวเทียมแต่ละดวงนะครับ ว่าเป็นชื่ออะไรบ้างของ GPS นะครับ GLONASS ก็มีบ้างเพราะตอนนี้ฟ้าครึ้มนะครับ สัญญาณก็ระดับ จี สาม จี แปด นี่นะครับ เออ เป็นดาวเทียมของชาติอะไรมันก็จะบอก รัสเซียทั้งอเมริกานะครับ นี่คือสัญญาณนะครับ สัญญาณ การทดสอบระบบดาวเทียม ตัวนี้ก็จะบอก ละติจูดนะครับ สัญญาณดาวเทียมมันยังไม่ครบนะครับ นี่ นะครับสัญญาณมาแล้ว เห็นไหม ระดับสัญญาณมาแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ก็ไฟจะกระพริบ เห็นไหม เราจะดูตำแหน่งดาวเทียม นี่ นะครับ นี่ขีดนี้ปุ๊บ เห็นไหม แล้ววันนี้จุดนี้ นะครับ โอเค
อ่า ตัวนี้ GPS ปุ๊บ มันก็จะหันมาอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งดาวเทียม GPS อ่า มันจะมีอยู่วงโคจร เห็นจุดเหลืองๆนี่ไหม นี่คือตำแหน่ง GPS นะครับ มันจะบอกวงโคจรนะครับ นี่ นี่ ตรงนี้นะครับ อ่า เรามาเช็คตำแหน่ง GPS อ่า ของอเมริกานะครับ นี่ เราคลิกตรงนี้ปุ๊บ ใช่ไหมเนี่ยประมาณนี้ นะครับ อ่า เนี่ย นี่ของตำแหน่ง GPS นะครับ เป็นดาวเทียมของอเมริกา แต่ละจุดนะครับ ถ้าสมมติว่าผมมาเป็น GLONASS GLONASS เนี่ยนะครับ GLONASS ของรัสเซีย มันก็จะมีวงโคจรมาคอสมอสนะครับ คอสมอสสองสี่สองห้า สองหก อ่า เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็ให้ท่านได้ดูว่า วงโคจรของแต่ละส่วนเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
เราก็มาดูตำแหน่ง GPS นะครับ อ่า ลักษณะของ GPS ตรงนี้มันก็จะบอกว่า อ่า ตำแหน่งของดาวเทียมนะครับ สัญญาณ GPS นะครับ ตำแหน่งพิกัดนะครับ มันก็จะระบุพิกัดออกมาตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็มันจะระบุสัญญาณและตำแหน่งนะครับ ผมอยู่กลางป่ากลางเขานะครับ เห็นไหม ลักษณะกลางป่ากลางเขาฮะ คุณสามารถหาตำแหน่งของมันได้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ย ซึ่งคุณก็จะสามารถเห็น ตำแหน่งของ GPS นะครับ ตัวนี้ ได้ เนี่ยครับสัญญาณ GPS อ่า ผมเปิด Google Earth นะครับ เปิด Google Earth มาเราจะหาตำแหน่ง ของเราว่าอยู่จุดไหนบ้างนะครับ อ่า เราก็มาตอนนี้เราไม่รู้ตำแหน่งนะครับ เราก็มาที่ to GPS Y นะครับ Auto นะครับ แล้วก็กด Start มันก็จะได้ตำแหน่งของเรามานะครับ สักครู่ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันจะหาตำแหน่งให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ เห็นไหมนี่ ปุ๊บ ปุ๊บ ตำแหน่งอยู่ไหน นี่นะครับ นี่คือตำแหน่งของเรานะครับ เห็นไหม นะครับ นี่ นะครับ การใช้งาน ก็มีประมาณนี้นะครับ คือเราอยู่ที่ไหนในโลกอ่ะ เราแค่มี USB ตัวเนี้ย ก็สามารถหาตำแหน่งของเราได้นะครับ ผ่านระบบ Google Earth นะครับ โอเค ผมก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ อ่า